สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 15 มีนาคมนะครับ 15 มีนาคม 2567 นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง โปรดพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ย้อนกลับไปดูของวันที่ 14 กันก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูของวันที่ 14 กันก่อนครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 14 นะครับของเมื่อวานนะครับ ผมให้เด่น 1 4 5 นะครับ ก็เข้าเลขเด่น 1 กับ 4 นะครับ เข้าเด่นกับ 4 นะครับ 1 กับ 4 นะครับ เลขเด่น ก็จะไปเข้า 4004 นะครับ เข้าตัวกลับก็จะมีเฉพาะกิจและ VIP นะครับ เฉพาะกิจและ VIP เข้า 2 หน่อยนะครับ สำหรับของเมื่อวานนะครับ สำหรับของเมื่อวานนะครับ ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 10ครับงวดที่ 10 นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับไปตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 15 มีนาคมนะครับ 15 มีนาคมนะครับ 15 มีนาคม เห็นกันไหมครับ มีหลายท่านนะครับที่บอกว่าในสูตรตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้ผมเลยเปลี่ยนสีปากกานะครับ เปลี่ยนสีปากกาเป็นที่เรียบร้อยน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ ตามสูตรนะครับตามสูตร เด่น0นะครับ วันที่ 15 นะครับ ผมให้เด่น 0 2 5 นะครับ เด่น 0 และ 2 และ 5 นะครับ 0 2 5 นะครับ เลขเด่นนะครับของวันที่ 15 มีนาคมนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 15 นะครับ ในสูตรนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ใครที่ชอบเลข0ลองไปจับใส่ดูนะครับ ในสูตรตรงนี้นะครับ มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 ตัวก็จะมี 0 2 5 0 2 8 0 1 0 8 1 0 8 7 0 6 9 5 7 1 0 5 1 0 7 9 นะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับก็จะมี 0 2 2 5 0 5 0 8 2 8 2 7 5 6 5 7 5 3 0 9 นะครับ เห็นกันไหมครับ สำหรับแนวทางนะครับผมก็จะคัดออกมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรนอยรวมนะครับนอยรวมทั้ง4นอยนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นไปทาง นอยพิเศษและนอยปกตินะครับส่วนมากนะครับ ที่เข้าเยอะมากที่สุดก็จะเป็นนอยพิเศษและนอยปกติ2นอยนี้นะครับที่เข้าเยอะ กว่าเพื่อนนะครับเท่าตั้งแต่ที่ทำ สูตรขึ้นมานะครับ หวังว่าจะเห็นกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับฮานอยวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ